ทำทำเทรมสวัสดีครับ ตอนนี้ ครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์นะครับ ก็จะพาไปเดินตลาด ที่ ตลาดเทศบาล ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับเทศบาลหนึ่งเทศบาลสาม ก็จะพาไปเลาะนะครับว่าจะไปดูไปอะไรมั่ง ตั้งใจว่าจะไป นกนะไปซื้อนกมาปล่อย ปล่อยนก ปล่อยนกนะครับ เราจะ เอาไปปล่อยนะครับ ฟาดเคราะห์ฟาดอะไรไปนะเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองด้วยแหละเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกัน ไปตลาดครับ เลาะตลาดแล้วครับ ตลาดสดเทศบาลหนึ่ง วันนี้ รถเยอะนะครับ รถเยอะมาก วันนี้ ตลาดสดเทศบาลหนึ่ง โอ้นี่ข้าวต้ม ดูสด เอาอะไรอ่ะ เจ๊ห่วย ก็เดินเดิน ครัวไทยไม่มาอีกแล้ววันนี้ โอ้ส้มโอลูกโตมาก เลาะตลาดตะลี ไส้กรอกเจ้าเก่าเจ้าเดิม
จ้าเจ้าอร่อยมากเลยค่ะ ทำด้วยใจนะ
อ่าชมตลาดโอ้ในร้านขนม เจ้าเก่าเจ้าแก่เหมือนกัน โอ้ซอยนี้นี่ ขายข้าวเหนียวนะครับ น้ำพริก ปลาทูตัวโตๆเนี่ย ข้าวอร่อยอร่อยครับ คนศรีสะเกษต้องเข้าซอยนี้นะครับ โอ้หัวปลา โอ้ปล่อยนกนะครับ นี่มีเต่าใครจะปล่อยเต่า ปล่อยปลาไหล ปล่อยปลา ปล่อยนก ปล่อยปลาปล่อยนก ซื้อนกไปปล่อยนะครับ
เอาไปปล่อยจ้า จ้า เน้นปล่อยจ้า
ไปลูกชิ้นเลยนะ
ลูกชิ้นเจ้าก็ซื้อแล้วมื้อนะ อันนี้ก็มีนะคะปลาดุก
<laughs> ตัวตัวตัวเจ้าบ่าวกับปลาดุก
ยี่สิบห้าจ้า
อ๋อ มีตัวนกนกนก
เออนะ
แต่ตัวนี้น้ำหนึ่งแค่กัน โอ้ยไป งานดูดักไม่ไปไปมีลูกชิ้นตัวนั้นด้วย
ลูกชิ้นหมูบ่ มันจะมีน้ำจิ้มแซ่บ
อืม มาซื้อนกไปปล่อย เราไปปล่อยนกกันครับ หืม
ยังไม่ได้ตาก
เออก็ยังยังไม่แดดหรอกตอนนี้นี่ นี่นี่เข้าซอยนี้นี่ โอ้ แผงขายลอตเตอรี่เพียบ นี่นะครับวิถีชุมชนวิถีชาวบ้าน อืม รถมอเตอร์ไซค์
ไส้กรอกรับแหนมจ้า ดูได้นะคะ มีแหนมมีไส้กรอกค่ะ เอาดูก่อน มีค่ะ เออ เอาเอาร้อยนึงค่ะเป็นเลยที่ค่ะ
บอกเอา
เอาห้าสิบบาท หนึ่ง
นี่ยังนี่
แหนมจ้าหนึ่ง
ส้มหมูบ่
จ้า
งัวมีบ่
งัวมีอยู่ค่ะนี่นี่งัวนี่หมูสีขาว
งัวขายยังไงนี่
เอา ร้อยหนึ่งค่ะหนึ่งสองสามสี่
ตะก่อน
สิบสองค่ะ
บอกก็สิบเนี่ยเลย
เออได้จ้ะ พาพี่น้องเปลือกเก็บแล้ว
แต่แซ่บค่อยมาซื้อเลย
โอ้ยหนูขายอยู่นี่แซ่บรับประกันได้น้องน้องใจ
คือบ่ บ่ค่อยเห็นบ่ค่อยเห็นเจ้าดอก
อันนี้บ้านเลี้ยงไห้ด้วยค่ะ
วิถี แบบบ้านๆเรานะครับนี่ดู ฝั่งซ้ายมือเป็นเทศบาลหนึ่งฝั่งขวามือเป็นเทศบาลสอง วันนี้มาทำบุญได้นกไปปล่อย ก็บอกให้เดินลัดไปทางนู้นก็ไม่เดิน ไปจับเส้นใหญ่ พระก็มาบิณฑบาต โอ้ลอตเตอรี่เยอะมาก เป็นแถบเป็นแถบเลย สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็พามาทำบุญนะครับ ทำบุญเดินตลาดนะ และปล่อยนกละหกสิบตัวนะครับเมื่อกี้ <laughs> ก็ ขอให้ทุกท่านนะครับ ประสบความสำเร็จสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยนะครับคิดสิ่งใดสมดังใจปรารถนา ให้ทุกท่านแล้วก็ตัวข้าพเจ้าด้วยนะ <laughs> โอเคนะครับคลิปหน้า ลุงไต่จะพากินพาเที่ยวพาเลาะพาทำบุญอะไรที่ไหนกิจกรรมต่างๆนะครับก็ติดคอยติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันครับ